เหรอ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไอจีหรือ Facebook พี่ๆเด้อข้างในหนูพี่บี้เบื้องหลังหนู อ่า
โอ้ยโทรศัพท์เป็นตัว
มาไปจะเฮียดีเด้อนี่
ก็แสดงไปโอ้หน้าตาครับ
ก็ทั้งวันที่
หน้าตาดีด้วยครับนี่
คือเดี๋ยวก็อาจารย์แซกพิจารณาแล้ว
มาฐานอยู่แล้ว
เอออยู่นี่พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
รอไปนี่รอไปนี่ แต่งหน้าแล้วบ่
บัวครับ
เสือคือเปื่อนๆนะ เลือกกาแฟบ่กินกาแฟมาติ
บัวได้ครับ
โอ้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเสื้อเนาะกินข้าวหรอบ่ลูก
กินแล้วครับ
โอ้เช้านี้ได้นอนอิ่มไหม
อิ่มครับ
นอนอิ่มกินข้าวแล้วเนาะ
ครับ
กินข้าวจะเสาอีหลี สามโมงสี่โมงกินเลย
แดนครับ
เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
ครับ
เออ เห็นนางเอกแล้วไปนี่
ยังครับ
เฮ้ย เจ้าต้องเห็นนางเอกก่อน <laughs> เออ อันนี้คือตอนเช้าๆเนาะว่าจะยังไง นั่งนี่ก่อนก็ได้ลูกนั่งนี่ก่อนก็ได้ นั่งเลย เอา เอาของบ่เออไปไปลูกไปนะพี่อา
ท่องได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ท่องว่าอ่ะท่องให้ฟังหน่อย
คือบท
อุ้ยมวนอีหลี
ไม่ว่า อันนี้เอา
เอาบ่ เห็นหรือยัง
ดูเลย
ตอนใส่สุดดีกัน
น้องน่าจะไม่ได้ถ่าย
เสื้อเสื้อดีกันดิ ไม่เป็นไร สไตล์นอกมันใส่จริงๆกับเสื้อเสื้อดีได้บ้านๆของมันดีป่ะ พอได้ไหมแต่ต้องเปลี่ยนเสื้อเพราะดำนิดนึงอยู่
เดี๋ยวมันก็เสริมมันเอาละ
เนาะอาเซียตัวที่พี่แซคเลือกไว้
เพราะว่าเพราะว่าวันนี้เขาจะแต่ง
ก็ได้อยู่
แต่งถ่าย
อืม
บ่ายโมงไง
กำลังจัดเตรียมนะพี่น้องเด้อ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่
อ่ากำลังจัดเตรียม หนึ่งสองสามสี่เนาะ
แสดงว่า เบือดได้
อืม
ใช่บืดได้ ก็คือบืดรอยเอ็ดได้อยู่
ก็ไม่ไกลหรอกเอาจริงๆตีตีไปก็ไม่ไม่ได้ไกลหรอกประมาณไปกลับก็สองร้อยนี่แหละ <coughs> นั่งเตรียมงาน อาจารย์สุริยา อันนี้แหกอดวัว
ได้ไปบอสกับบอสครับจะเครื่อง
นานเท่านว่าล่ะเสียเงินอีกแล้ว
เดี๋ยวนั้น แสนกว่าบาทเอง
เออแสนกว่าบาทเองโอ้ยนอ
เดือนกว่าบาท
เบื้องหลังนะพี่น้องเดอกสิซับพี่อย่างนี้ละประมาณนี้สี่
พี่เตยครับ
เจ้าของเพลงทองเพลงเนี่ยจบไปนี่
จบแล้วครับ
เออ <laughs> นึกว่าจะมาโบจบครับโอ้ยงานเขา
มันบ่เท่ไหม
ฝึก inner ไปแล้วยัง inner ฝึกไปยัง
ล่ำแบบพลาดตัวเลยไหม
มัน
ยูทูบ
ใส่เลยนะ
เบื้องเนี่ยลูกเบื้องถ่าไปไปนั่งเบื้องถ่านี่ไปไปมุมนี่
ครับ
เออไปนั่งมุมผู้เดียวสักก่อนไปเบื้องผู้เดียวเลย เออ ซิได้อิน
เอายักสิบล้าน
ได้ได้คลิปปิดแล้ว
อ๋อ คือมีผู้เฒ่า
หลังจากที่เฮ็ดแต่เรื่องเมื่อคืนนี่
คือมีผู้เฒ่า
มีผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
เฒ่าตัวเบิ่งข้างหลังข้างคัก
เฮ็ดให้ไรพี่น้อง
บ่ บ่แม่นว่าแต่ผู้อื่นบ่ต่างกันดอก
นี่ผมสิไปย่อมเลยนี่ ถ้าสี่หานี่บ่ได้ขึ้นไปนั่งติด
ย่าอยู่ไหนก็สามสิบหก
สามสิบ อย่าฮอดวันนั้นตอนนี้ก็
สี่สิบ
วันที่เจ็ดนี่ก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วนี่
สี่สิบ
อุ้ยคุณไม่
อะไรนะ
สี่สิบ
พอ
พี่อุ้ยแรงมากเลย
แรงมากเลย
สี่สิบลบออกยี่
เออ
มีวันที่เจ็ดมิถุนายนนี่ก็อายุเพิ่มอีกแล้ว
เอาเกิดพร้อมกันก็คอปเตอร์ที
พอเกิดเจ็ดมิถุนายนบอก
ก็เจ็ดมิถุนานี่แหละ
อ๋อ
เอาเป็นหมู่กันคอปเตอร์
อ๋อ
เออ เป็นเพื่อน love กันปะเนี่ย
อายุเท่ากันเหรอเนี่ย
สีดังไปหนาได้ดิ
โอ้ เอาน้องเกิดเจ็ดอีดีวันที่เจ็ดนั่นแหละเอาจริงๆ
อ๋อครับ เออ
เออวันที่เจ็ด
คนเกิดมิถุนายนเนี่ยมีคนด่าแต่ดีๆเด้
โอ้ยเห็นแต่ไอ้จุนโพด
อย่าเด้
จึงยินมานอนบ่หลับ
ต้น
คิดฮอดแม่
เรียบเนี่ย
ตายแล้ว
นอนหลับอยู่ครับ
เออรับอยู่ รับอยู่ไส
แล้วที่
โซฟา
เพิ่นเกิด
เตือไอ้ไอ้คนสองคนตื่นขึ้นมาน้องเสีย ไปรับอยู่โซฟา
ผมไปรับอยู่โซฟาตื่นแล้วครับ
เออ ไม่หรอกก็คือยังไม่คุ้นไง เออบางหลายยังบ่คุ้นกันธรรมดาแล้วคนก็เลยออกมานอนเล่นอยู่อั่นโซฟาแล้วก็เล่นโทรศัพท์ เออ คอยมาเผลอรับไป ได้รับทีดูเด้อย่านยุ่งกัด เออย่านยุ่งกัด อันผู้นี้ ผู้นี้ก็งงว่าน้องไปอยู่ไส เออ นะ เป็นไงคะเจ้อุ้ยอ้าย ศิลปินเจ้อุ้ยอ้ายพร้อมหรือยัง อะ
ขนาดถึง
ตื่นแล้ว แกงน้องเนาะ เออ เนาะ อันนี้เบื้องหลังได้อีกหน่อย เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบื้องอีกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปที่เรียวๆไทม์มากๆนะครับบ่ได้มีปรุงแต่งนะพี่น้องเด้อ นะ จัดทำโดยนะครับ พวกเรานี่แหละ ถ่ายแบบจวดจาดโลกอย่างเดียวเลยได้ข่อยนะ
เออ ถาดจด
เออ
นานใหญ่เลยอะเด้อ
บ่แหล่บ่แหล่
เหรอ
สวย
ปรับอยู่ใช่ไหม
ใช่ ปรับอยู่ ปรับให้มืดลง อ่า อะไร ผ้าผ้าดิบผ้าดิบ
ผู้ใดตัดผม
เลือกชุดนะครับ
กำลังดูชุดกันอยู่ค่ะ
คอสตูมดูชุดนะฮะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เรากำลังฝึกให้อุ้ยอ้ายเป็นทุกๆอย่าง อืม
นางเอกมาแล้วพี่น้องสวยสวย
สวยป่ะพาไปเบิ่งเนี่ย พาไปเบิ่งเนี่ย
นี่ค่ะ
พาไปดูหน่อย
วันนี้นะคะวันนี้ก็
เขาลือกันว่านางเอกสวยมาก
สวยนางเอกของเรานะคะ
นี่ น้องอะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
นี่ชื่อยังเหรอ
อุ้มแอมค่ะ
อุ้มแอม
อุ้มแอม
อันนี้อะไร
ดีอันนี้อุ้มอุ้ย
อันนี้อุ้มอุ้ย
ดีกรีไม่ธรรมดานะนี่มีแกรนนะนี่ใช
คือ เหรอ
ฝากติดตามด้วย
่
อ๋อ
นะคะ
ไอ จี หรือ Facebook หรือ
Facebook ออนอุมาค่ะ
ออนอุมา
คือเห็นคนน้ำเลย
เออ